เจมปืนปลอมครับ วันนี้ผมจะเอาปืน airsoft gun มายิงนะครับผมยิงได้ดีกว่า
ใช่ครับ
นี่นะครับ ปืน airsoft gun พร้อมกระสุนนะครับ นะครับ ผมจะเอามายิงเล่นนะครับ แต่ผมไม่มีเป้านะครับไม่รู้จะยิงยังไงนะครับ
ก็ต้องหาขวดมายิงได้นะครับ
ครับ ปืนกระบอกนี้ก็
ผมก็ ผมก็จะยิงด้วยนะครับ
เออ ปืนกระบอกนี้ก็ จะต้องใช้กระป๋องนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ฝีไม้ลายมือให้ดูนะครับ
นี่ครับปืนนี้ครับ
แล้วตอนนี้มีคนมีคนมานะครับ
นะครับก็จะเป็นปืนนี้ครับแม็กมันก็นี้ครับกระสุนก็จะมีแค่ประมาณนี้พอนะครับ
ครับ ครับผมยิงหมดนะครับผมจะยิงหมดแล้วครับ
ยิงบ่อยครับ หมดก็เก็บครับเนี่ยครับเป็นปืนแบบ หนักๆครับหนักๆ
ไม่ใช่ปืนบีบีกันนะครับ แต่คนที่แปลงนะครับไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้เขาโดนตำรวจจับหรือยังครับถ้าเกิดมีคนแปลงนะครับ ก็แปลงอย่างลับๆกันแล้วกันนะครับ
ผมว่าน่าจะมีคนมาขอเล่นอีกคนนึงนะครับ นี่ครับกระสุนก็จะมีเยอะประมาณนี้พอสมควรครับ
แต่ปืนแบบนี้อย่าเอาไปแปลงนะครับไม่งั้นโดนตำรวจจับหมดนะครับ
ถ้าจะแปลงเล่นคนเดียวก็แปลงเลยนะครับนะครับ
ครับอย่าแปลงแบบลับๆนะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทำมาเองนะครับไปซื้อมาก็บอกละกี่บาทเนี่ย
โอ้แปดร้อยกว่าบาทนะครับ
ก็แปดร้อยกว่าบาทได้ครับเกือบ เกือบเก้าร้อย
ครับ
เออแปดร้อยเก้าสิบเก้าครับ
ครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูเลยนะครับ
นี่ครับ
นี่นะครับคลิปแรกๆที่ผมทำมานะครับ
เฮ้ยอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ
ก็
นะครับ อย่ายิงโดนผมนะครับ เขาเล็งไว้ดีๆครับ โอ้โหล้มหนึ่งครับล้มหนึ่ง อีกฝั่งนะครับ อ้า ไม่โดนเลยครับ อ้าเจ็บ มึงเลงคนหรือมึงเลงกูเนี่ยฮะ ล้มสองครับล้มสอง
โดนนะครับ ครับ นี่ครับซื้อก็บอกนี่ถ้าเกิดใครจะซื้อก็
จะไปตามผมครับจะไปตามผม
ถ้าเกิดใครจะซื้อก็แปดร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นลำให้นะครับต้องถอดแม็ก เพราะว่า
ชักชักดูชัก
เพราะว่าแม็กมันชอบหลุดนะครับไอตัวนี้มันเสีย เออมึงขึ้นลำอ่ะ โอเค
เฮ้ยตั้งกระป๋องดิ
เอ้ามึงยิงดิ อ่ะ ทำไมมึงช่างไม่แม่นนะครับนี่นะครับมันไม่แม่นครับ
ก็ ใหม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
นี่ครับ
หมาแถวนี้ก็มาร้อง
ทำได้ดิ
นี่นะครับก็ ชักหมาชักยิงหมาก็ได้นะครับ
ครับแต่อย่าไปสรรหายิงแล้วกันครับ
เฮ้ยจะกัดกู
เอาไอ้เหี้ยนี่โคตรบาปเลยเหี้ย
เอา
นี่นะครับมันโคตรจังไรเลยนะไปยิงหมาเฉยเลยนะครับ
เหี้ย
กัดเลยนะครับเอาเอาจะยิงหมาอะไร
เอากูจะเล่นกระป๋อง
นะครับต้องยิงให้โดนนะครับเอ้าทำไมมึงยิงไม่โดนกันนะครับ
ไม่ออก
ไม่เหลือ
ไม่เหลือกูเห็นเต็มตา
หนีออกอย่างเดียว
แม่กูมาแล้วอย่าหัดพูดคำหยาบ
แม่เจมไม่ด่าถ้าเด็ดปืน เด็ดปืนของพี่เจมจะไม่มีใครด่า
ก็
คอยลองทำคลิปด้วยดิ
ไหนพวกมึงไม่เล่นกับกู ไหนมึงไม่เล่นกับกู
อ่ะได้ อ่ะได้
โดนกูด้วยครับ ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง เบียร์ถือกล้องได้ไหม แล้วให้เล่นปืน
ก็มึงไปบอกมันเองดิว่ามึงว่ามันไม่เล่นกับมึง
เล่นแค่อะไร ให้มันเล่นด้วย ดาวสองครับถือกล้องครับ ถือกล้องครับ คุณเบียร์ครับคุณเบียร์จะเล่นไหมครับ
แม็กหมดแล้วนะครับ
คุณเบียร์ครับ
คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ไม่ฟังผมเลยครับคุณ
ปืนแปดร้อยบาทนะครับ